รับชมคลิปฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดไลค์กด subscribe ในช่อง JAMEzc นะฮะ
อยู่ในช่อง JAMEzc วันนี้เราอยู่ในเกม minecraft ใน mod ของซอมบี้ มาเราเอาชีวิตรอดในแนวซอมบี้นะฮะใครที่อยากดูแนวซอมบี้นะครับนะครับ ใน mod ซอมบี้นะครับ ก็ทุกคนก็ โอ้ยเฮ้ยอะไรอะ What the hell อย่างแรกเลยคนดู ตอนเนี้ย
อันอันอันนี้คือบ้านของเราเพื่อนอันนี้บ้านของเรา
ใช่เหรอ ไม่ไม่มีของให้เราป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีของให้เราป่ะ
มันมีกล่องอ่ะแต่เราเปิดไม่ได้มันล็อกอ่ะ
ชิบหายแล้วล็อกแล้ว
เราต้องใช้กิ่งไม้ในการทำที่สะเดาะประตูอ่ะ สะเดาะกร เฮ้ยในนี้ก็มีกล่องมีเตียงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราตัดไม้ก่อน
อันเป็นบ้านเราเป็นแลนด์มาร์กแล้วแล้วกันเฮ้ยเอาหอกไงวะ
อันนี้บ้านเราหลังจากที่โดนซอมบี้บุก
ใช่แล้ว เราไปขุดไม้ก่อนแล้วกัน
เป็นต้นวันแรก
ตอนมืดน่าจะยังไม่มีซอมบี้หรอมั้ง ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่มี
มีเหรอ
ตอนเช้าก็มีแต่แค่ว่าวันแรกมันจะมีน้อย
ตอนเช้าก็มีเหรอ เฮ้ยตรงนี้มีบ้านตรงนี้มีบ้านเฮ้ยตรงนี้มีแบบพวก พวกเอ่อ จะมีพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ย
สวย
นกฟินิกซ์มีนกฟินิกซ์ด้วยเหรอ
มาได้ละ นกฟินิกซ์ฮะนกฟินิกซ์เลยวะ
มีถ่านหินมีถ่านหินมีมีเหล็กอุ้ยตรงนี้โอ้เฮ้ย เฮ้ยมีมีซอมบี้นอนตายอยู่ใช่ปะวะมันนอนอยู่ปะ เดี๋ยวเราไปสำรวจบ้านนี้ก่อนแล้วกันนะคุณดู เราต้องหาของก่อนน่ะเดี๋ยวเราก็เข้าไปในเมืองนะถ้าเรามีของอ่ะ อุ้ยนี้มันล็อกอ่ะ
เริ่มไม่เริ่มต้นที่บ้านแรกก่อนละ
มันล็อกอ่ะเดี๋ยวสำรวจก่อนนะสำรวจสำรวจขอสำรวจก่อนแล้วกัน ผมมันมีแต่กล่องที่ล็อก
กูทำที่สะเดาะประตูก่อน
อ่า เฮ้ย ข้างเรามีซอมบี้นอนตายอยู่ไปหาก่อนแล้วกัน
โอเคกูได้ที่สะเดาะประตูมาสามอัน
เออ ทำไงอ่ะขุดต้นไม้เหรอ
ใช้ stick เออตัดต้นไม้ก่อน
มีมีซอมบี้นอนอยู่
โอ้โหไอเหี้ยมาถึงแตกเลย
ฮัลโหลซอมบี้ ฮัลโหลซอมบี้
โอ้ สาม
ตายแล้ว
สอง โอหมด โอ้แม่งแตกง่ายเกิน
มีกล่องที่ล็อกอย่างเดียว
เออ
เฮ้ยเจอของกินเปิดตู้ได้ของกินว่ะ โอเคถือว่ายังดี อยู่ไหนเพื่อนตอนเนี้ย
อยู่บ้านเดิมเลยพยายามสะเดอกกุญแจอยู่
โอเคขอสำรวจแถวนี้กันแล้วกัน
โอ้ ยากอะเนี่ย
เอาขุดต้นไม้ก่อนแล้วกันคุณดูอุ้ยแสงน้ำชัดเฉียบ
เอะ โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ
Let's go
ปึ๊บเอ้า
เราต้องขุดต้นไม้ก่อนตอนนี้
โอเค โอเคโอเคในที่สุดเปิดได้ละ
ได้เหรอ
เอ้ยได้เนื้อซอมบี้เพื่อกูกูสะเดอกกุญแจเสียไม้ไปตั้งหลายอันเพื่อ
ครับปลูกต้นไม้คืนนะเราคนนี้ปลูกต้นไม้คืนด้วย
คนดีไง
อ๋อปลูกไม่ได้แต่ต่อมาเราทำกล่องอุ้ยเอาอ่า
โอเคตัดต้นไม้ก่อนอื่นเลยเราต้องทำอาวุธก่อนดาบไม้โง่โง่
เอ๊ะ เอ๊ะปั๊บ
เอ๊บเอ๊บโอเค
เข้ามาปุ๊บแล้วก็เราจะทำเป็นอะไรดี
เพื่อนนายไปไหนแล้วเนี่ย
เราทำกำลังทำพวกขวานอยู่ขวานแล้วก็จะเป็น
ทำเป็นไหมเนี่ย
เพนมันมีให้ดูอยู่ก็มีอันหนึ่งเดี๋ยวพอพร้อมลุย
ฮะพร้อมดูเลยเหรอมันมีปืนนะ
ใช่เหรอ
อุ้ยข้างล่างนั้นมีซอมบี้อยู่อ่ะใช่ปะเอ้ยไม่ใช่คนคนคนเจอคนแก่เจอคนแก่ไม่รู้อ่ะเห็น
พวกเราเหรอ เราต้องไปทักทายเขาหน่อยปะ
เห็นแต่ไฟกระเป๋าด้วย
เฮ้ย
เปิดไม่ได้อีกโอ้ล็อกอุ้ยกุญแจทองว่ะของดีปะวะ
ของดีน่าจะดีจัด
ลุงจะตีผมไหมเนี่ยลุงกูค้นตู้เย็นก่อน
กูคนไปละ
โอ้
อันล่างอ่ะอันล่างเหรอก็กูเก็บมาแล้วกูเก็บพวกเอ่อพวกแอปเปิลมาอ่า
ไม่มีเหี้ยเลย เออ หนึ่งสี่โอ้หนึ่งสี่สองโอเค
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอเค อุ้ยกูสะเดอกกุญแจได้อึ๊บโอ้ได้ผ้าพันแผลอุ้ยกูได้แฉลง
เจ้าเว้ย
แฉลงฟาดหัวแบกกูบอกเลยเฮ้ยทำไมถึงเจอนกฟีนิกซ์อยู่ข้างบนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเจ้านี่เราขุด
แล้วมันมายังไงอ่ะ
กูพูดเหล็กไว้ก่อนแล้วกันพวกนี้ด้วยพวกถ่าน
เอาถ้ากูมีปืนกูสอยฟีนิกซ์ร่วงงั้นอ่ะ
ไปลอกขี่ฟินิกได้ปะ
เฮ้ยกูดูถ้าถ้าถ้าพูดหยาบไปก็โทษนะ
อ่าขออภัยในการที่การพูดคำหยาบมาเป็นเป็น
มัน มันเป็นโลมันเป็นโล
character นะฮะ
มันเป็นนิสัยอุ้ยมันเป็นนิสัยมันเป็นสันดาน
อ้าวไหนเป็นงั้น
โอเคได้ฐานละตอนคืนอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลย
จริง เราต้องหาของครับคนดู ในช่วงนี้เราต้องหาของก่อนเพื่อเราจะไปสู้ซอมบี้ ในผมก็กะว่าเราจะใช้ชีวิตในการเอาชีวิตรอดในการใช้ซอมบี้อยู่เอาชีวิตรอดซอมบี้ประมาณหนึ่งร้อยวันใช่ไหมเพื่อน
ใช่กูมีกูกูได้ผ้ามาด้วยเดี๋ยวเอาไว้ค้าผ้าพันแผล
โอเคต่อไปเราไปไหนดีสำรวจครับไปไปในเมืองวะ ไม่เอาดีกว่า
ได้ได้ได้เข้าเมืองก็ได้
เข้าเมืองเลยมีมีดอยู่
อาหารจะหมด
นู่นคนดูดูเมืองดิ
เออ
เป็นไงอ่ะ
เจอหมูเจอวัวตีให้ตายให้หมดนะ เฮ้ยเอาเอาเอาข้างล่างเฮ้ยอันนั้นกล่องอะไรอ่ะ เฮ้ยกล่องของปะเนี่ย
เฮ้ยไปข้างล่างก่อน
อ่ะเพื่อน
ฮะ
อันนี้กล่องของปะเนี่ยมีศพด้วย
ไปดูดิมีมีพวกอะไรตายตึมเลยว่ะเอ้ยเอา
ขุดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอา เอาทำอะไรได้นี่ supply drop เอ้า มันเป็น airdrop นี่
ข้างล่างข้างล่างเพื่อนไปข้างล่างข้างล่างมีอะไรอ่ะถือมีดด้วยนะระวังด้วยนะ
ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ อุ้ยเพื่อนเจอศพ
เฮ้ยศพโอ้โหคุณดู ไส้ขาด
ติดเหลืองไหมนี่
ไส้ขาด
ติดเหลืองไหมนี่
หมูตายเกลือเลยแต่ต้องหาของแถวบ้านนี้ก่อนเว้ย กูในเมืองในเมืองน่าจะมีซอมบี้ว่ะ
โอ้ย อันนี้กูว่าฝีมือคนชัวร์เลยนะไม่น่าใช่ฝีมือ
น่าจะ น่าจะเป็นคนมากกว่าเพราะว่าซอมบี้มันคงไม่มีสติที่จะมาทำอย่างนี้ว่ะ
ผีหรอก เออ
ระวังด้วยนะ
เฮ้ยทองอีกแล้วว่ะขอเปิดแล้วกันเอา
แล้วซอมบี้ป่ะ
ไม่ได้ต้องใช้ทองด้วยด้วยด้วยกันมั้งนี่ เฮ้ยเพื่อนกูเจอเตียงเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ไว้ mark จุด save
เราไปเข้าทางนี้ก่อนซ้ายมือก่อนดีกว่า
โอ้ยกูได้ชุดเกราะโอ้โหนิ่มเลยอย่างงี้
เข้าก่อนนะคนดูเราเข้าไปหาของกันถังขยะอุ้ยถังขยะมีขวดแก้วอะไรอ่ะมีชงมีเชือกโอ้มีของตึม
เออ เออ
ยังไม่ทำอะไรอ่ะ
ช่างมัน เราเราขุดเอาเตียงไปก็พอ
เออเฮ้ย
โอ้ยเพื่อนกูกูเลือกกูจะหมดว่ะ
ได้อะไรอ่ะ ได้เข็มฉีดยาได้เอาไว้ทำอะไรอ่ะเข็มฉีดยา
ต้องทำของกินด่วนเลย เข็มฉีดยามึงก็ดูดิมึงชื่ออะไรอ่ะ มันมีเพิ่มความเร็ว อ่าเพิ่มพละกำลัง มันมีอะดรีนาลีน speed sting อะไรสักอย่างนี่แหละ
อุ้ยเจ๋วเลย มีของเติมมีของเติม
เพื่อนกูไปไหนน่ะ
อ่าใส่ได้ไหม
ไปเพื่อนเข้าเมืองไป
แจ๋ว ต้องใช้เอ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยเริ่มมืดแล้วเฮ้ยเก็บหาของในถังขยะก่อนเฮ้ยมีของเติม
เข้าเมืองดิ ลุงแลกได้ปะแลกไม่ได้
อืม
น่าจะพอกินได้อยู่มั้งเนื้อซอมบี้
ไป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 
โอ้โหเรียบร้อยเลย
อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เฮ้ยมี
ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเมืองอ่ะ
เฮ้ย เมืองทางขวาทางซ้ายอะ
เออ อ่าดูใน map ได้เข้าเข้าเข้าในเมืองมาก่อน เร็ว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 
ไหนอะอ๋อทางคนละทางแป๊บนึง
กูอยู่ตรงที ดับเบิลยู อ่ะ
เออ
มามาทาง ที ดับเบิลยู
เดี๋ยวเราไป
เอาไว้ครับกระเป๋า
อย่างน้อยก็มียังมีพวกกวางเว้ย
ครับได้เปล่าวะกระเป๋าอะหรือว่ามันต้องฆ่าไอ้ไอ้พวกนี้ถึงจะได้กระเป๋าวะกูจำไม่ได้วะ
พี่คนเหรอคนขวามือเหรอคนคนมันอ่ะ
ก็กูกับมึงไง
เนี่ยขวามือคุณลุงอ่ะ
เออ
สวัสดีครับคุณลุง อุ้ย อันนี้ฝีมือคนหรือฝีมือซอมบี้เนี่ยดูดิคนดู
อุ้ยได้อะไรมา
อ้าว เพื่อน
อุ้ยกูได้อาหารแห้งว่ะเพื่อน
เพื่อนเออ
ว่า อุ้ยจะมืดแล้วอ่ะ
มืดแล้วเพื่อน เข้าทางนี้ได้ไหมไม่กระจกเหรอไม่กระจกเหรอ
เอ๊ะ ใช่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  รีบเข้าเหอะปะ ทุบเลย
อุ้ยเสียงดังไว้เปล่า
อุ้ยมาเต็มเลย
เสียงดังไว้เปล่าเสียงดังไปเปล่าเสียงดังไปเปล่า
เฮ้ยไม่น่าเลย
วิ่งมาทางนี้เพื่อนวิ่งมาทางนี้
หรือว่าหรือว่าเราจะกลับบ้านก่อนกูเอาเตียงอันเดียวเองอ่ะ
นี่นี่ยังมีทางนี้มีทางนี้ตามมาตามมาตามมา อุ้ย หลอนจังอ่ะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ยขึ้นไม่ได้
อุ้ย เอ้า เอ้า
โอ้ยมันไม่ได้ยินหรอกไปไป
ไม่มี creeper อยู่ขวามือ
ได้อยู่ปะ อุ้ย มาเด็ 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 เอาแฉลงไปกิน ได้ดินปืนมาเพื่อน
จะถือไฟไว้นี่ไงไฟมีไฟอยู่ ทางนี้พูดทางนี้
แป๊บนึงเพื่อน ชิบหาย
อุ้ยเสียงข้างบน ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไร อุ้ยตายปะน่ะอุ้ยเจมส์อุ้ย
โอ้ my god
ชิบหายแล้ว
ไม่อย่าทำฉัน จัดการมัน
กูชุบเพื่อนกูชุบเพื่อนกูชุบกูชุบกูชุบ
What the hell bro เฮ้ยเอา
อุ้ยเอ้า
โอ้ยตาสว่าง
แปลว่าอะดรีนาลีนที่มึงกินไปเป็นที่ช่วยทำให้มองกลางคืน เฮ้ยเพื่อนตรงนี้มีกล่องว่ะ โอ้โห เอา
What the fuck
เพื่ออะไรอ่ะ อาหารกูหมดแล้วเพื่อนโอ้
อืม
โอ้ท้องร้องเลยอ่ะจอกจอก
ต้องคอนอครับโจ๊กอะไร ก็มาทางนี้ก็ได้เพื่อน
โอ้ท้องกูร้องดังเลยอ่ะ เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย เวลาแบบนี้ทำไมมึงต้องใช้ที่สะเดอกกุญแจวะ
เสียงหัวใจเต้นตับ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 
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอะ น้ำเหรอ เสียงมันอยู่บนหัวเราเลยว่ะ
โอ้ยโอ้โหที่สลับกุญแจไปหมดเลย
อุ้ยข้างบนมีว่ะลงข้างล่างดีกว่าเพื่อนกูลงข้างล่างนะ กูอยู่ไหนเพื่อนเอ้ยดูเลือดดิ
โอ้โหเสียงโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
รออะไรเพื่อน นี่ภูทางนี้ภู เว้ยมันจะมืดแล้วเว้ย
สวย
มืดแล้ว เสียงคนน่ากลัว
อุ้ยหน้าอุ้ยหน้ากูซีดมากเลยตอนเนี้ย เอาไงดีวะ กูไม่มีอาหารแดกแล้วอะ
ก็ไม่เหมือนกันเราต้องมาไปข้างล่างไปข้างล่างหาของข้างล่างมา
วิ่งไม่ได้แล้วว่ะเชย
เอา เราต้องวิ่งค่อยๆค่อย
กูจะตายที่นี่เหรอวะ
ๆลงมาข้างล่างเลย
เราตายกันไป เราเรายังไม่มีใครตายสักรอบเลยใช่ไหม มีแค่น็อก โอ้แล้วเลือดมึงไหลตามทางเลยว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนนิดหน่อย นี่ไงมีแอปเปิ้ลช่วยชีวิตเรา
วาย
มีเกาะเอาเกาะเอาชุดเกาะคนละอัน อย่างน้อยเอ้ยอย่างน้อยกูพามาหาเจอแอปเปิ้ลเว้ย
เออต้องอย่างนี้ดิ
ไม่พอว่ะ เดี๋ยวลงไปหาใหม่เดี๋ยวใส่เกาะกัน
เอา โชคดีเฮียไอ้ตู้นี้แม่งไม่มี กุญแจ
ตายเพื่อนเราลงไปอีกชั้นนึงดีกว่า เฮ้ยห้องนู้นมี
เอาดาบปะเพื่อน
ห้องนู้นภูห้องนี้
มึงมึงมึงเอาดาบไปก่อนอะ
กูมีอยู่
ดาบเหล็กนะ
มีอยู่
เนี่ยนะดาบเหล็ก
ใช้ดาบนี้แหละได้อยู่
เอาเอาดาบเหล็กไปกูมีคาวบาร์ กูสัตว์เสียงดังซะ
บนหัวบนหัวเว้ย
มันล็อกไอ้เหี้ย
เว้ย
ไงดีวะ
ชั้นบนน่าจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บไอ้นี่ไปก่อน
เลือดไหล เฮ้ยลงมาข้างล่างดีกว่าลงมาข้างล่างดีกว่า
เออ
ลงมาอีกชั้นหนึ่ง
ทำไมมันกลางคืนเร็วจังวะ
เฮ้ยข้างล่างมีภู
ทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย
ข้างล่างมี
อุ้ย เพื่อนกูมองแล้วไม่เห็นวะ
ตาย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 มาดิมาดิอืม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 
มึงตายเหรอ
เอ้า มีอีกตัวมีอีกตัว
ชิบหายละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบได้อยู่ อยู่ขวามือมันมาไม่ได้
แต่ไม่มีอาหารแล้วนะอาหารกูจะหมดนะชุบอะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลงมาข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง
อันนี้มันใช้ใต้ใช้ใช้ใช้ที่อะไรชั้นใต้ดินนะเพื่อน
นั่นคือไปสุดเลย
นะชั้นบนสุดเลยเหรอ โอ้ทองเราจอกจอก เฮ้ย กูว่าแล้วเสียคุณคุณ
เอามีกล่อง
กล่องกล่องเรากล่องเดิมไง โอ้เพื่อนอาหารกูหมดกูตาย
ก็แล้ว
กูตายจริงอาหารหมด
ไม่นะเพื่อน นอนไปนอนไป
เต็มละ
แล้วกูนอนไม่ได้
ก็มันมี monster เต็มไปหมดจะไปนอนไงอ่ะ อ่ะ
ออกไปข้างนอกแม่งไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันเมื่อชาติต้องการ
เอ้าทำไมกูยังไม่ตายเนี่ยอาหารกูหมด เอื้ออ่ะ
กดอะไรตายอ่ะ
คลิกซ้ายค้างโอ้ยคลิกซ้ายค้างตาย
ไปไม่เป็นไรครับ มันเออเออ
เออ ไม่เป็นไรกูเกิดนี่
อ้าวกูไม่ได้เกิด เอามากูมาเกิดนะ
อ้าวก็มึงกดอันนี้ที่เตียงไว้ไง
โอ้ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ข้างบนน่าจะมี คอก
โดนอะไรอ่ะ
มีคนอยู่ข้างใน จูบิ
คนอยู่ข้างในไหน โอ้อาหารรสใหญ่เหี้ยเอ้ย นายอย่ารีบตายเพื่อนมึงลองกดแท็บดูดิซอมบี้เต็มอ่ะ
เนี่ยตรงข้างๆนี้ก็มีเนี่ย
อุ้ย โอ้ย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 มึงเราเราต้องออกไปจากที่นี่ว่ะ ต้องออกไปจากที่นี่ว่ะ เหี้ยเออ
มันมีพิษหรือเปล่า
ใช่ใช่มันมีพิษรอบตัวมันเก็บเก็บของแล้วรีบตามกูมา
ตายจะตาย
เก็บของแล้วรีบออกมาเร็ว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 ตามหลังมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ตัวอะไรวะ
ซอมบี้ซอมบี้ทหารถือขวานอ่ะ
มาดิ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 ตายมันดิเอามันดิ
กูช่วยกูช่วย
อุ้ย มาใกล้มาใกล้ช่วยมาใกล้กูป่ะเนี่ย
เออ
ตาย
ไม่ drop อะไรเลยเหรอวะอย่างน้อย drop ชุดมึงมาหน่อยก็ได้มั้งชุดเกราะอะ
ของยากว่ะ
เอ้าแล้วกูทิ้งเตียงไว้ตรงนั้นอ้าวชิบหายละ โอ้เพื่อนหมีซอมบี้ว่ะ หมีให้โดนซอมบี้แดก เอาไงดีวะ โอ้เจมตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้เจมเต็มเลยเพื่อนข้างหลังก็มา
กูจะทำ
ไปเร็วกูไปเร็วไปเร็ว มาเร็วเพื่อนมาตามหลังมาอยู่
อย่าตีกูนะ ไปจ้าไปแล้ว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 จ้า
เรื่องอะไรบ้านมันลอยได้วะน่ะ
มันตามหลังมาแล้วมันตามหลังมาแล้วมันตามหลังมาแล้วจริงจริงพูดจริงด้วยกูไปละ
ไอ้เหี้ยปืน เช้าแล้วเช้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็น่าจะหายไปแล้วเพื่อนตามกูมา
ตามอยู่เพื่อน อะไรวะ เหมือนจะไม่กลับไปนะมันจะตามอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่หรอ
หาบ้านเข้าหาข้าว
ไปแล้วไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วมันมันไม่ตามแล้วเอาเอาบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกัน
เช้าเช้านี่โอเค
ตอนเช้าเช้าไม่น่ามี
อุ้ยหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
ไปได้เทียบผ่านแล้วหนึ่งวันว่ะ
อืม
หนึ่งวันของเราแม่งช่างยาก
ไม่มีกล่องเลยเว้ย
ช่างยากลำบากแท้
เออ วันแรกก็แย่แล้วอ่ะ
เออวันแรกก็น่ากลัวแล้วอะ
เฮ้ยอันนี้น่าเอาเป็นบ้านชิบหาย ข้างล่างมี safe house ด้วย
ล็อกหมดเลยวะ
อื้อหือ แต่ข้างล่างก็มีซอมบี้เหมือนกันข้างล่างสุดเลยอะ อืม นักล่า monster ไม่ได้เนาะมันต้องใช้ทั่ง
เราผ่านไปแล้วหนึ่งวันเว้ยคนดูเว้ย เราผ่านไปแล้วหนึ่งวันต้องว่าไปให้ได้ เราจะหาพวกเพื่อนพ้องเรา เช้าเช้า สดใส
โอ้
ขออนุญาตเข้าไปนะครับขออนุญาตเข้าไปนะครับ
โอ้โห เย้ ย
ขออนุญาตนะครับ
โอ้โหยากเกิน อ๋อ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 กูตายโอ้
อะไรอะ
เล่นยากไปว่าเจมส์
ได้อยู่
อะ
ได้อยู่เว้ย
แต่กูตายเกิดตายเกิดเลยนะเพื่อนเลย
มาดิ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 
ไม่ไม่ไม่อย่าตามกูขอร้องขอร้องไม่เอา
เอ๊ะ ขออนุญาตนะครับ
กูมาตามกูไม่หยุดเลยเพื่อน เพื่อนกูอยู่ไหนวะน่ะเออ เออ
ขออนุญาตขึ้นไปนะครับ
มึงจะตามกูมาหาพระเสงอะไรวะ
มันมีแต่กล่องเรื่องเราต้องเปิดอ่ะ
ไอ้เชี่ยคิกเกอร์
โอ้มีแต่ของกล่องให้เปิดว่ะ มีของเราต้องเปิดเองสำรวจจัด
นี่แค่นี้จบ โอ้
มีแต่ของให้เปิด
มึงก็ทำที่สะเดอกกุญแจดิใช้กิ่งไม้อะ
นี่กิ่งไม้กันเลย
กิ่งไม้อย่างเดียว
กิ่งไม้ที่เป็นไม้ที่เราขึ้นน่ะเหรอ
เออเป็นไม้แท่งอะแท่งไม้อะ
อ่า
แล้วก็วางช่องบนบนกลาง
อ่า
วางยัง
เอานะ
มึงกดสมุดดูน่าจะมีบอกอยู่มั่งสมุดอะ เออในสมุดมันมีอยู่เพื่อน มึงมีกิ่งไม้ในตัวปะ
มี
อ่ะแล้วกดไปที่สมุดไอ้วิธีสอนคราฟอะ
อ่า
แล้วก็ไปดูที่หน้าสี่ เดี๋ยวยังมันจะเป็นคล้ายเหมือน lockpick อะ ได้ไหม โอ้โหเหี้ยอะไรก็แย่เลย กูว่ามันยากไปว่ะเชี่ยหรือกูขี้แยงวะ
ไหนกระจ้อยได้มา ไปหาของต่อ
มึง craft lockpick ได้ยังเนี่ย
ยังทำไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตรงนี้กูเดี๋ยวค่อยตัดออกมึงเปิดจอดิ ค่อยตัดตรงนี้ออกก็ได้
ไม่ไม่เป็นไรกดเลือกอะไรอ่ะให้ทำอะไรบ้าง
มึงแค่ต้องมี stick ก็คือแท่งไม้
อืม
มึงกดไปที่ craft ของดิ
ครับของ
ครับ craft ของในโต๊ะ craft นะ ได้ยัง
ขออนุญาต อ่าแล้วไงต่อ
กดไปที่สมุด
อ่าสมุด
อ่าแล้วมันจะมีซ้ายมือคู่มือเห็นปะ
อ่า
มันมีคู่มือขึ้นปะ
อ่า
แล้วกดไปที่หน้าสี่ มึงเห็นคล้ายๆ lockpick ไหมเหมือนตะเกียบอ่ะ เจอปะ โล
ไปที่สมุดตัวคาไปที่สมุดไม่เห็นมีอ๋ออันที่สี่นะ ไม่เห็น
อ่าหน้าที่สี่เจอยัง
อยู่ขวามือใช่ปะ
ได้ไหมเนี่ย
ขวามือใช่ปะ
เฮ้ยมึงเปิดจอได้ง่ายกว่าเลยเนี่ยจบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มันทำไงมันอ่ะกดไปที่โต๊ะค้าปุ๊บกดที่สมุดใช่ไหม
อ่ะ สมุดสีเขียวอ่ะ
อ่า
อ่ะ แล้วสายบนเอออ้าว โอ้ยเอ้ยแค่เปิดจอก็ไม่เสียเวลาและเป็นอะไรวะ
ยังเสียเวลา
โอ้ย โอ้กูตาย
เออ
เพื่อนเกิดไหนอะเพื่อน
เกิดไกล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าเริ่มใหม่ ไอ้เอ้ยแค่นี้ก็ไปไหนไม่รอดแล้วอ่ะตายไปคนละสี่ห้ารอบแล้วอ่ะ
เอ้ยซอมบี้อะไรวะเนี่ยซอมบี้อะไรเนี่ยเอ้ยซอมบี้อะไรเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย อะไร
นั่นอะไรอ่ะ
ซอมบี้วิปริต ห้าวไอสัตว์ห้าวเหรอห้าวมนุษย์เหรอไอซอมบี้โง่
โดนลุมดิโดนลุมดิว่าเด็กเอา
เอา
เอา เลือดมันห้าสิบโอ้
โอ้อันนี้เหมือนเป๊ะเลยสองหนึ่งสยอง
ไปไปตัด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 คลิปเลยพอไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี สองกัน อี พี นี้ไว้แค่นี้ดีกว่า
อี พี หนึ่ง อีพีหนึ่งเยอะเกินไม่เอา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 เอาไว้เอาไว้เริ่มใหม่เดี๋ยวกูไปทำบทใหม่มันยากไปว่ะมึงว่าปะ
อี พี หนึ่งไม่ทำไม่ได้ทำอะไรเลย อี พี ศูนย์ อี พี ศูนย์เซิร์ฟเซิร์ฟให้คนดูดูครับไว้เจอใหม่ อี พี หน้านะอันนี้ อี พี อี พี ทดสอบ อี พี ทดสอบว่าการใช้ชีวิตหนึ่ง
ไม่ได้อ่ะ
หนึ่งร้อยวันเราอ่ะเป็นไงไว้เจอแล้ว อี พี หนึ่งอ่ะมันจะกลับมาดีกว่านี้คนดูเราจะฉลาดกว่านี้เว้ย ไว้เจอใหม่ใน อี พี สองเอ้ย อี พี หนึ่งครับ อี พี ทดสอบไว้เจอใหม่นะครับจุ๊บว่า